พระธรรมมัทธิวบทที่แปดข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดการทรงห้ามพายุนะคะ เมื่อพระองค์เสด็จลงเรือพวกสาวกของพระองค์ก็ตามพระองค์ไปนี่แน่เกิดพายุใหญ่ในทะเลสาบจนคลื่นซัดท่วมเรือแต่พระองค์บรรทมอยู่ และพวกสาวกมาปลุกพระองค์ทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเถิดเรากำลังจะจมอยู่แล้วพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าทำไมจึงกลัวนักคนศรัทธาน้อยแล้วพระองค์ทรงลุกขึ้นห้ามลมและทะเลคลื่นลมก็สงบเงียบทั่วไปคนเหล่านั้นก็อัศจรรย์ใจพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอแม้แต่ลมและทะเลก็เชื่อฟังท่านเอเมนนะคะ ประเด็นสำคัญในเรื่องนี้นะคะสาระสำคัญที่ผู้เขียนนะที่แมทธิวเนี่ยอยากจะบอกก็คือว่าพระเยซูนะคะมีสิทธิอำนาจเหนือธรรมชาติในขณะเดียวกันนะคะก็พูดถึงความเชื่อด้วยนะคะในขณะนั้นพระเยซูกำลังบรรทมหลับอยู่ท้ายเรือ นะคะตอนที่เขากำลังล่องเรือไปสาวกก็เลยมาปลุกพระองค์บอกว่าแย่แล้วพระอาจารย์เจ้าข้าเรากำลังจะจมอยู่แล้วพระองค์ไม่ห่วงเราบ้างเหรอ พระเยซูตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะพระเยซูก็เลยตำหนิเขานะคะว่าทำไมเจ้ากลัว เจ้าไม่มีความเชื่อเหรอนะคะ ไม่ทราบว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าพี่น้อง นะคะ เราพี่น้องสามารถเชื่อแบบกลัวๆได้หรือไม่นี่คือคำถาม นะคะ บางคนอาจจะยังคิดไม่ออกยังตอบไม่ได้ถ้างั้นดูคำถามนี้เราจะเดินไปทางทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกพร้อมกันได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่ได้นั่นเองพี่น้องนะคะมันคือคนละทางกันเลยถูกต้องไหมคะมันคือฝั่งตรงกันข้ามเลยนะคะระหว่างความเชื่อกับความกลัวนะคะ รวมทั้งความวิตกกังวล คือเราไม่สามารถวางใจในพระเจ้าแบบวิตกกังวลได้ นะคะถ้าเราวิตกกังวลแสดงว่าเราไม่วางใจในพระเจ้า นะคะเรามีความมั่นคงแต่กลัวด้วยได้ไหมก็ไม่ได้อีกนะคะดังนั้นตอนนี้พระเยซูเลยบอกว่าทำไมเจ้ากลัว เจ้าช่างศรัทธาน้อยเหลือเกินนะคะ คือถ้าความกลัวมากความเชื่อเป็นไงคะน้อยแต่ถ้าเรามีความเชื่อมาก ความกลัวก็จะน้อยนั่นเอง วันนี้ถ้าท่านกลัวปัญหาหรือสถานการณ์หรืออนาคตนะคะ มากน้อยสักเพียงใดท่านลองชั่งใจท่านดูนะคะถ้าท่านกลัวเยอะเกินไป พระเยซูบอกว่าช่างศรัทธาน้อยเหลือเกิน นะคะ สำหรับเรื่องของพระเจ้านะคะไม่ว่าท่านจะไปรับใช้ยิ่งใหญ่แค่ไหน ไม่ใช่สาระสำคัญแต่สาระสำคัญอยู่ที่ว่าท่านวางใจในพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนอันนี้ต่างหากที่เป็นสิ่งที่สำคัญ สาวกรับใช้พระเยซูติดตามพระเยซูแต่กลัวเหลือเกินคือไม่วางใจ ความเชื่อน้อยนะคะ เราเห็นนะคะ สาวกนะคะเหล่านี้รับใช้ เก่งมากเลยนะคะเหมือนพี่น้องในโบสถ์นะคะอู้สาวกท่านนี้เป็นลูกพระเจ้ามารับใช้มาโบสถ์เป็นประจำอู้เติบโตฝ่ายวิญญาณนะคะ เราอาจจะบอกว่าคนนี้มีความเชื่อมากพี่น้องนะคะแต่พระเจ้าดูต่างกันนะคะพระเจ้าดูเข้าไปในหัวใจของเขาว่าความเชื่อของเขาน่ะมากน้อยเพียงไหน นะคะการรับใช้มากการมาโบสถ์เป็นประจำไม่ได้บ่งบอกว่าเราเติบโตฝ่ายวิญญาณนะคะ บางทีเราเห็นเพื่อนมาโบสถ์มากๆเราอุ๊ยคนนี้ต้องมีความเชื่อมากแน่เลยนะคะบางครั้งการกระทำภายนอกวัดไม่ได้ วัดไม่ได้นะพี่น้องแต่พระเจ้าดูเข้าไปทะลุถึงหัวใจของเราผู้ที่มีความเชื่อมากต่างหากที่พระเจ้าเรียกว่าเป็นผู้ที่เติบโตฝ่ายวิญญาณนะคะดังนั้นวันนี้นะคะให้เราสำรวจตัวเองว่าอันไหนเยอะกว่ากันระหว่างความเชื่อหรือความกลัวนะคะถ้าเรามีความกลัวมากวันนี้ให้พี่น้องทุกคนจงกลับใจเสียใหม่แล้วอธิษฐานขอความเชื่อจากพระเจ้าและพัฒนาความเชื่อนะคะของตัวเองเนี่ยให้มากขึ้นเป็นประจำนะคะแล้วความเชื่อมาจากไหนคะความเชื่อมาจากการได้ยินและได้ยินพระวจนะของพระเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเรากลัวมากแสดงว่าเรามีความเชื่อน้อยเราก็เลยต้องพัฒนาความเชื่อให้เรามากขึ้นเพื่อที่เราจะวางใจได้มากขึ้นแล้วก็กลัวน้อยลงโดยการเข้ามาฟังพระวจนะของพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานนมัสการเข้ามาร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มไลน์ก็ดีหรือไปตามบ้านของเพื่อนเราก็ดีนะคะให้เราเข้ามาเพราะว่าความเชื่อมาจากการได้ยินและได้ยินพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่ได้ยินข่าวประจำวันนะคะเพราะนั้นวันนี้หูของเราฟังอะไรอยู่เมื่อเราฟังปัญหาในสังคมโลกเราก็เชื่อปัญหามากเราก็เกิดความกลัวมากขึ้นแต่ถ้าวันนี้เราเอาหูของเรามาฟังพระคำของพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าแสนดีพระเจ้าทำการอัศจรรย์ได้พระเจ้าเลี้ยงดูเราได้พระเจ้ารักษาโรคเราได้เราก็จะมีความเชื่อมากขึ้นต่อให้ข้างนอกจะมีโควิดกี่ระลอกเราก็จะไม่กลัวเพราะเราเชื่อและวางใจในพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และแสนดีของเรานั่นเองนะคะทีนี้เรากลับมาดูที่เหตุการณ์นี้นะคะในเรือนะคะมีพระเยซูอยู่กับสาวกด้วยถูกต้องไหมพี่น้องแต่สาวกกลัวซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเลยที่กลัวนะคะเหตุที่สาวกกลัวนะคะสามารถวิเคราะห์ออกมาได้สามประเด็น ประเด็นที่หนึ่งนะคะไม่เชื่อในฤทธานุภาพของพระเจ้าไม่เชื่อว่าพระเจ้าเก่งจริง เขาไม่เชื่อว่าถ้าเขาเอ่อ เขาไม่เชื่อเพราะว่าถ้าเขาเชื่อเนี่ยว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ นะคะพระเยซูเก่งจริง แล้วพระเยซูก็อยู่ในเรือกับพวกเขาด้วยเนี่ยนะคะ เรือมันจะจมได้ยังไงถูกต้องไหมคะถ้าเขาเชื่อนะถ้าเขาเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าเก่งพระเจ้าทำได้ทุกอย่างแล้วพระเจ้าอยู่กับเขาอ่ะ แสดงว่าเป็นไงคะเรือมันไม่จมหรอกจริงไหม แต่ว่าเขาไม่เชื่อในฤทธานุภาพของพระเจ้าไงคะ ซึ่งเมื่อพระเยซูตื่นขึ้นมาพระเยซูก็ห้ามลมพายุก็สงบทันทีเลย นะคะแต่ตอนนั้นพวกเขาไม่เชื่อไง นะคะพวกเขาคิดว่าพวกเขากำลังจะตายแน่ๆเลย นะคะก็เลยปลุกพระเยซูนะคะเป็นไปได้ว่าวันนี้ที่เรากำลังวิตกกังวลเครียดต่อสถานการณ์ต่างๆเราไม่ค่อยมั่นใจในความเก่งความสามารถของพระเจ้าหรือเปล่าเราไม่มั่นใจในฤทธานุภาพของพระเจ้าหรือเปล่าพี่น้องว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ไหม พระเจ้าเราทรงฤทธานุภาพไหมนะเอ๊ะแล้วพระองค์จะแก้ปัญหาให้เราได้หรือเปล่านะเนี่ย นะคะไหนมีใครบอกว่าไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ มีไหมคะ อ่าบางคนเป็นผู้เชื่อใหม่อาจจะมีไม่เป็นไรพัฒนาความเชื่อต่อไปนะคะถ้าใครมีความสงสัยหรือว่ายังไม่ค่อยแน่ใจอ่ะมาพิจารณากันต่อถ้าถามว่า พระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกได้เนี่ยเป็นไงคะ เราบอกว่าเอเมนเอเมนใช่ใช่ แสดงว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ใช่ไหมใช่ใช่เอเมนเอเมนแต่พอหันมาหาเรื่องของตัวเองปัญหาชีวิตของเราพระองค์จะแก้ได้ไหมในวันนี้ เออเออไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่พี่น้องมันสวนทางกันจริงไหมคะเพราะนั้นตัดสินใจเชื่อไปเลยตัดสินใจไปเลยใช่พระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์ได้พระเจ้าอ๋อยิ่งใหญ่มากนะคะ พระเจ้าสร้างเราได้ด้วยเออนะคะเพราะนั้นพระเจ้าช่วยปัญหาเราได้อยู่แล้วสบายมากถึงแม้ว่าตอนนั้นท่านอาจจะมีความสงสัยยังแล้วจะช่วยยังไงแล้วจะมายังไงไม่ต้องไปสนใจประกาศออกมาเลยว่าพระเจ้าช่วยได้ปัญหานี้จะถูกแก้ไปปัญหานี้จะถูกเคลื่อนออกไป ฉันจะได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่และพระเจ้าองค์นี้รักฉันมากที่สุดพระเจ้ารักเราเหมือนแก้วตาดวงใจของพระองค์นะคะแล้วมีเหรอที่พระองค์จะปล่อยให้เราต้องแย่ไม่มีทางพี่น้องนะคะทีนี้ประการที่สองที่ทำให้สาวกกลัวเชื่อก็คือเมื่อสาวกไม่เชื่อแล้วก็เกิดความสงสัยในความรักของพระเจ้า นะคะ อ่าเขาอาจจะเชื่อว่าใช่เป็นไปได้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อืมแต่เขาสงสัยว่าแล้วพระเจ้าจะช่วยเราหรือเปล่า แล้วพระองค์จะช่วยไหม เขาเขาเชื่อค่ะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าช่วยได้แต่ประเด็นคือแล้วพระเจ้าจะช่วยไหม พระเจ้าจะช่วยฉันไหมเนี่ยใช่พระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกฉันเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่ฉันเชื่อปัญหาแค่นี้พระเจ้าแก้ได้ฉันเชื่อแต่ฉันยังไม่มั่นใจว่าพระเจ้าจะช่วยฉันหรือเปล่า ก็เลยกลัวไงคะพี่น้องนะคะเพราะว่าอะไรทำไมเรารู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่เชื่อในความรักของพระเจ้าเราสงสัยในความรักของพระเจ้าไงคะ นะคะ วันนี้เรารู้ว่าพระเยซูรักเรามากเพียงใด รักมากแค่ไหนคะ ขนาดไปตายให้เราบนไม้กางเขนนะพี่น้อง พระเจ้าผู้ไม่ทรงหวงแม้กระทั่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่ประทานพระบุตรนั้นแก่เรา พระองค์จะไม่ห่วงใยเราหรือ พระองค์จะไม่สนใจชีวิตของเราในวันนี้หรือ เป็นไปไม่ได้พี่น้องนะคะ พระองค์รักและก็ห่วงใยเรามากที่สุด ดังนั้นอย่าสงสัยในความรักของพระเจ้า ท่านคือบุตรที่รักของพระเจ้า จริงเหรอ อืม หนูไม่แน่ใจเท่าไหร่ หนูเป็นคนไม่ค่อยดีเลยนะ พระเยซูตายให้ทุกคนบนไม้กางเขน พี่น้อง เมื่อท่านมองที่ไม้กางเขน ท่านจงจำไว้เลยว่า พระเยซูตายเพื่อท่าน เพื่อไม่ให้ท่านตกนรก แต่หนูเป็นคนบาปมากเลยนะ ใช่ ฉันเป็นคนบาป ใช่ ฉันเป็นคนบาป ฉันมันเป็นคนเลวมาก ฉันไม่สมควรได้รับความรักนี้ แต่เพราะความรักของพระเจ้าไม่มีขีดจำกัด ไม่มีเงื่อนไข และพระองค์ก็รักเรามาก ต่อให้เราบาป ชั่วช้าเร็วทรามขนาดไหน พระเจ้าก็ตายให้เรา ต่อให้โลกนี้เหลือแค่หนึ่งคน มีมนุษย์แค่หนึ่งคนในโลกนี้ เจนก็เชื่อว่าพระเจ้าก็ยังจะลงมาตายไถ่บาปให้มนุษย์คนนั้น เพราะว่าพระองค์รักเรามากพี่น้อง เพราะฉะนั้นท่านอย่าสงสัยอีกต่อไปเลยนะคะ ที่ท่านเครียด ท่านกังวลกับปัญหาหรือสถานการณ์ที่ท่านเจอ เป็นไปได้ว่าท่านกำลังเนี่ยค่ะ สงสัยในความรักของพระเจ้าว่า ฉันน่ะบาปหนา พระเจ้าคงไม่ช่วยฉันหรอก ไม่จริงพี่น้อง คำนี้เป็นคำโกหกของมารซาตาน อย่าไปฟังมัน บอกเลย พระเจ้ารักฉัน ฉันเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้ารักฉันมาก คิดดูพระเจ้ามาตายเพื่อฉันน่ะ ตายบนไม้กางเขนเพื่อฉันน่ะ คิดอย่างนี้นะคะ แล้วความเชื่อท่านจะเพิ่ม เพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมานะคะ ประการที่สามพี่น้องนะคะ ที่เขาไม่เชื่อเพราะว่าเขาไม่มั่นใจในสติปัญญาของพระเจ้า โอ้ อันนี้หนักเลยนะคะ หนักเลย เพราะว่าอะไรคะ เพราะเขาคิดว่าเขาเนี่ยฉลาดกว่าพระเจ้านะคะ พระเจ้าอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ พระเจ้าอาจจะไม่ค่อยฉลาดนักนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้หนักมากพี่น้องนะคะ รีบกลับใจด่วนเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามาปลุกพระเยซูนะคะ เขาบอกพระเยซูว่า พระเยซูครับ เวลานี้เป็นเวลาที่พระองค์ต้องตื่นแล้วนะครับ พระองค์ พระองค์จะหลับไปถึงไหนครับ อืมถ้าพระองค์ไม่ตื่นเวลานี้เราจะตายนะครับ พี่น้องนะครับ เออ เรากำลังจะจมอยู่แล้ว จมแน่นอน ถ้าพระองค์ไม่ตื่นตอนนี้ ถ้าพระองค์ตื่นช้ากว่านี้นิดนึง ตายหมดเรือแน่เลย สิ่งนี้นะคะ บ่งบอกว่าเขาไม่เชื่อใจในสติปัญญาของพระเจ้า เขาไม่เชื่อว่าเวลาของพระเจ้านั้นดีที่สุด พระเยซูนะคะ รู้ว่าต้องตื่นเวลาไหน เหมือนกับพวกเราบางคนนะคะ เรารู้ว่าพระเจ้าเก่ง พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงฤทธานุภาพ เรารู้ว่าพระเจ้าช่วยได้ และเราก็รู้ด้วยว่าพระเจ้ารักเราที่สุดเลย พระเจ้าช่วยเราแน่นอน แต่เอ๊ะ แล้วก็มานั่ง เอ๊ะ แล้วพระเจ้าจะมาทันเวลาไหมเนาะเนี่ย มันรู้สึกหวาดเสียวเหลือเกินตอนนี้ มันใกล้แล้วเนี่ย มันใกล้จะถึงเวลาแล้ว มันใกล้จะหมดเขตแล้วนะ มันใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะ เขาจะมายกหม้อไฟพรุ่งนี้เช้าแล้วอะ ใช่ไหมคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ ใกล้แล้ว ใกล้จะสามสิบแล้วยังไม่มีแฟนเลย <laughs> นะคะ จะขึ้นคานไหมเนี่ย อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เราเชื่อทุกอย่าง เชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่ แล้วก็เชื่อมั่นในความรัก แต่ไม่เชื่อว่าเวลาของพระเจ้าเป็นเวลาที่ดีและเหมาะสมที่สุด เราก็เลยกลัวไงคะพี่น้อง เราก็เลยหวั่นไหวไงคะพี่น้อง นะคะ ดังนั้นพระเจ้าถามว่าทำไมเจ้ากลัว เจ้าไม่มีความเชื่อหรือนะคะ วันนี้พี่น้องนะคะ เมื่อเราเรียนบทเรียนนี้แล้ว ขอนะคะ ขอร้องพี่น้องทุกคนเลย ขอให้พวกเราเลิกกลัวได้แล้ว โอเคนะคะ ให้เราวางใจในพระเจ้า แล้วก็มีความเชื่อในพระเจ้านะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราควรจะพายเรือต่อไป อืม เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป เราทำหน้าที่อะไรอยู่ เราก็ทำให้ดีที่สุด ทำในสิ่งที่เราทำได้ สิ่งไหนที่เราทำไม่ได้ เราฝากไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ด้วยความเชื่อและความไว้วางใจในพระองค์นะคะ แล้วเดี๋ยวพระเยซูก็จะตื่นเองอ่ะ เมื่อถึงเวลาของพระองค์ ถูกต้องไหมคะ อย่ากลัว อย่าสงสัย อย่ากังวล อย่าเครียด แต่จงวางใจ เวลาของพระเจ้าดีที่สุด เหมาะสมที่สุดนะคะ ที่บอกว่า ไม่ฉลาดเลยที่สาวกกลัวก็คืออย่างนี้ สมมุติว่าสาวกนะคะ มีความเชื่อมาก แล้วก็ไว้ใจในพระเยซูมากที่สุดเลยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สมมุตินะ ต่อให้เรือล่มเนี่ย พี่น้อง มันจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติเฉยๆนะ นะคะ สมมุติว่าสาวกอ่ะ มีความเชื่อมาก แล้วก็วางใจในพระเยซูมาก แล้วก็ไม่ปลุกพระเยซูเลย แล้วก็พายเรือต่อไป แล้วอยู่ดีๆ พายไปพายมามันเรือมันล่มจมน้ำเนี่ย สิ่งที่สาวกจะเสียมากที่สุด ไม่มีอะไรจะให้เสียแล้ว มากที่สุดก็คือแค่เสียชีวิตก็แค่นั้นเอง นะคะ แต่ถ้าเสียชีวิตก็เป็นไงคะ ก็ไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ นะคะ แต่สิ่ง ที่ จะเสียมากกว่านั้นนะคะ ก็คือสิ่งที่พระเจ้าจะเสีย สิ่งที่สาวกจะเสียเนี่ย เต็มที่สุดๆเลยก็คือชีวิตจบ แต่สิ่งที่พระเจ้าจะเสียมันยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก เพราะว่าพระเจ้า จะเสียชื่อ พระเจ้าจะเสียความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่ปล่อยให้คนที่ไว้วางใจในพระองค์ แล้วก็รักพระองค์สุดหัวใจต้องจมน้ำตาย นะคะ พวกเขาเสียชีวิต เสียอย่างเดียวเลยคือเสียชีวิต แต่พระเจ้าจะเสียชื่อ พระเจ้าจะเสียเกียรติ พระเจ้าจะเสียคำสัตย์ของพระองค์นะคะ ซึ่ง พระเจ้าจะไม่ยอมปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าพระเจ้าปล่อยให้สาวกที่รักและวางใจในพระองค์ตาย อืม เป็นไงคะ โอ้ งานนี้พระเจ้าเสียชื่อหมดเลยนะคะ ดังนั้นพี่น้องอย่ากลัวเลย พระเจ้าไม่ปล่อยให้ท่านอดตายแน่นอน จงมั่นใจในพระเจ้า พระเจ้าช่วยได้ ท่านจะไม่จมน้ำตาย นะคะไม่มีทางที่พระเจ้าจะให้เกิดสิ่งนั้นอย่างแน่นอนนะคะพระเจ้าแหวกทะเลแดงก็เพื่อรักษาพระสัญญาของพระองค์ในสมัยของโมเสสในสมัยของโยชูวาพระเจ้านะคะหยุดแม้กระทั่งดวงอาทิตย์เพื่อรักษาพระสัญญาของพระองค์ มีหรือที่พระเจ้าจะปล่อยให้คนที่รักและวางใจในพระองค์อย่างสุดหัวใจต้องจมน้ำตาย ไม่มีทางในทำนองเดียวกันในวันนี้ไม่ว่าปัญหาของท่านจะใหญ่โตสักเพียงใดก็ตามให้มันรู้ไปเลยอย่างมากที่สุดท่านก็แค่ตาย เมื่อท่านตายเมื่อท่านวางใจในพระเจ้าท่านก็ได้ไปอยู่ในสวรรค์กับพระเจ้านะคะ เราวางใจพระองค์ไปเลยสุดหัวใจไปเลย แต่ มั่นใจค่ะว่าพระเจ้ารักษาพระสัญญาของพระองค์แน่นอนพระองค์จะรักษาความสัตย์ซื่อของพระองค์อย่างแน่นอนพระองค์เคยเป็นยังไงในอดีตปัจจุบันพระองค์ก็ยังเป็นอย่างนั้นพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงดังนั้นอย่ากลัวเลย นะคะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอันนี้จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะกัปตันเรือคนหนึ่งค่ะลาพักร้อนแล้วก็ไปเที่ยวกับภรรยานะคะแล้วก็นั่งอยู่ในเรือในมหาสมุทรแล้วอยู่ดีๆนะคะปรากฏว่าเจอพายุใหญ่ค่ะคลื่นซัดไปมานะคะแล้วก็เรือกำลังจะจมเลยอะสถานการณ์เหมือนสาวกตอนนี้เลยนะคะแล้วภรรยาของกัปตันท่านนี้ก็แบบตกใจมากเลยนะคะแล้วทุกคนในเรือก็แบบต่างตกใจกลัวนะคะแต่สามีรู้สึกว่ามองเขาแล้วเนี่ยนิ่งสงบมากเลยอะนะคะ ปรากฏว่าเวลาผ่านไปในที่สุดเรือก็ผ่านพายุนั้นไปได้ นะคะพอขึ้นฝั่งภรรยาก็เลยเกิดความสงสัยมากเลยเนี่ยว่ามาถามสามีบอกว่าที่รักเมื่อกี้อ่ะที่พวกเรากำลังจะตายอ่ะฝ่าพายุมาเนี่ยเรือใกล้ๆจะจมเนี่ยเธอไม่กังวลบ้างเลยเหรอ หรือว่าเพราะว่าเป็นกัปตันมานานเธอก็เลยไม่กลัวใช่ไหม เขาถามสามีของเขานะคะเมื่อผู้เป็นสามีนะคะกัปตันเนี่ยได้ยินดังนั้นเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยพี่น้องนะคะเขาก็ชักดาบที่แนบมากับลำตัวของเขาออกไปจ่อที่คอหอยของภรรยาสุดที่รักของเขาทันทีแล้วถามว่าที่รักเธอกลัวไหม นะคะแล้วภรรยาก็เลยยิ้มแล้วก็บอกว่าไม่กลัวค่ะ แล้วสามีก็บอกว่าทำไมไม่กลัวทำไมเธอไม่กลัวดาบจ่อคอหอยเธออยู่นะนะคะ แล้วนะคะเธอก็ตอบว่าเธอไม่กลัว เพราะว่าดาบนี้อยู่ในมือของผู้ที่เชี่ยวชาญในการใช้ดาบมาก และผู้เชี่ยวชาญคนนั้นเป็นคนที่รักฉันอย่างที่สุด และเป็นสามีของฉันผู้เป็นกัปตัน นะภรรยาตอบอย่างนี้นะคะพอสามีได้ฟังก็เก็บดาบนะพี่น้องเขาก็เลยบอกว่าผมก็ไม่กลัวพายุโหมกระหน่ำในทะเลเหมือนกันเพราะผมรู้ว่าพายุนั้นอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าผู้เชี่ยวชาญในการควบคุมพายุเป็นอย่างดีและพระองค์ทรงรักผมอย่างสุดใจ เห็นไหมพี่น้อง เอเมนไหมคะ วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าท่านจะเจออะไรอยู่ก็ตาม มันไม่น่ากลัวเลยพี่น้อง เหตุการณ์ของท่านอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ผู้เชี่ยวชาญในการควบคุมสถานการณ์ต่างๆ และก็รักท่านอย่างที่สุด ดังนั้น ทำไมเจ้ากลัว เจ้าไม่มีความเชื่อเหรอ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะเลิกกลัวได้แล้วนะคะ เลิกเครียด เลิกกังวล และหันมาวางใจและเชื่อในพระเจ้าของเราองค์พระเยซูคริสต์นะคะ เอเมนไหมคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ